นี่แหละครับผมจะเน้นเสมอว่าควรเนี่ยใบแก่ๆก็รูดทิ้งไปเลย สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับ ก็ วันนี้อยู่ในป่าฝรั่งอีกแล้ว ก็มาตอบปัญหาเกี่ยวกับ ฝรั่งกิมจูเช่นเคยพอดี มีคำถามมาอีกแล้วครับว่า มีพี่ท่านหนึ่งปลูกฝรั่งแล้วเพลี้ยไฟไรแดงเยอะ ฝรั่งเขาเป็นลายอะไรเงี้ย มีวิธีกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงพวกนี้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่สวนผม จะมีเพลี้ยไฟให้ดูไหมเดี๋ยวผมพาดูก่อนแล้วกันเนาะ ว่าที่สวนมีเพลี้ยไฟป่ะไม่รู้นะเพราะว่าที่สวนก็ ไม่ค่อยมีแมลงอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวตามดูกันเนาะ ครับผมก็สำหรับ คำถามที่ถามว่าเพลี้ยไฟเนี่ยจะ กำจัดมันยังไงดี เดี๋ยวผมพาให้ดูที่สวนผมก่อนละกัน ว่ามีให้เห็นไหม นะครับที่สวนนี้ปลูกแบบอินทรีย์เนาะ ก็ไม่ค่อยมีแมลงเท่าไหร่ครับจะมีก็เนี่ยมีเพลี้ยแป้งบ้างนิดหน่อย ถ้าเจอนิดๆหน่อยๆเงี้ยผมก็เด็ด ทิ้งหรือไม่ก็มือบี้ๆก็ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์เนาะ ก็มีแมลงเป็นปกติแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดกับทำลาย ผลผลิตเรา สักเท่าไหร่ ก็สำหรับพี่ที่ถามมาว่าเพลี้ยไฟเนี่ยมีวิธีกำจัดมันยังไงบ้างที่สวนผมเนี่ยจะไม่ใช้วิธีกำจัดเนาะใช้วิธีเป็นไล่มากกว่าเพราะว่า สวนผมเนี่ยปลูกเป็นแบบอินทรีย์อ่ะมันจะไม่ค่อยมียาอะไรที่แบบ ฆ่าเขาโดยตรงอ่ะนอกจากจะใช้พวก เมทาเลเซียมบิวเรียอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเชื้อราในกลุ่มตระกูลที่ ไปโดนพวกแมลงปากดูดปากเจาะอะไรพวกนี้แล้วเขาก็จะตายทันที นะฮะ ก็ สำหรับวิธีกำจัดนี้ก็ ต้องถามสายเคมีเขาเนาะผมอันนี้ผมไม่ทราบจริงว่าเขาจะใช้ยาตัวไหนสำหรับ สายอินทรีย์อย่างที่สวนผมเนี่ยผมจะใช้วิธีป้องกันมากกว่า วิธีป้องกัน ไรแดงเพลี้ยไฟ ที่เวลาเขาจะไปเกาะ ไปทำลายผลนะ มันจะทำให้ผลเป็นรอยจุดๆสีแดงๆเหมือนผลไหม้ เป็นสีแดงๆหน่อยเดี๋ยวผมมีเสิร์ชภาพให้ดูเนาะ ว่าเป็นประมาณไหน ที่สวนเนี่ยวิธีป้องกันไม่ให้เขาเกิด เพลี้ยไฟทำลายผลเนี่ยคือหนึ่งคือผมจะห่อผลไว เนี่ย ผลขนาด เท่าสักประมาณ เหรียญ10เหรียญ5เนี่ยก็เริ่มห่อแล้วอันนี้ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือการตัดแต่งกิ่ง ให้โป่งอยู่เสมออันนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้ตัดหญ้าเท่าไหร่อันนี้ให้ดู ฝนเพิ่ง ตกติดๆกันมาน้ำขังอยู่2 เดือนแล้ว เนี่ยอย่างลูกเนี้ย ก็เริ่มห่อเลย ก็เริ่มห่อได้เลย ก็จะกันพวกเพลี้ยไฟที่จะมาทำลายผล แล้วก็วิธีป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัดแต่งทรงพุ่ม ให้ต้นฝรั่งเขาเนี่ยของเราเนี่ยแสงส่องถึงตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการ ใช้น้ำหมักต่างๆ ในจุลินทรีย์ในน้ำหมักเนี่ยเนาะมันก็จะมีพวก จุลินทรีย์ตัวดีอ่ะจะไปคอยยับยั้งพวกเชื้อราโรคพืช แล้วก็ แมลงบางชนิดน่ะถ้าโดน น้ำจุลินทรีย์ไปเนี่ย ตัวเขาจะไม่ฟักเป็นตัวเต็มวัย มันก็จะเหมือนตัดวงจรเขาก็ทำให้แมลงเราก็ค่อยๆลดลง แต่ที่สำคัญก็คือที่เนี่ยคือทำดินให้ดีอย่างเดียวครับ พอต้นไม้เขาสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยโรคพืชโรคแมลงอะไรพวกเนี้ย ก็จะไม่ค่อยเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยห่อไม่ทัน แม่ห่อไม่ทันก็แทบจะยังไม่มีเชื้อราไม่มีแมลงมาเนี่ยนะครับเพราะที่สวนเราปลูกหลายอย่างผสมผสานกันไปอ่ะเนี่ยเนาะเนี่ยดูนะ นี่ขนาดก็ยัง ไม่มีแมลงมานี่เลย ก็สำหรับเพลี้ยไฟที่สวนไม่ค่อยเห็นครับ ไม่ค่อยมีตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยยังไม่เคยเจอเหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยแหละครับ ก็อาศัยผมตัดแต่งทรงพุ่มบ่อยๆ ก็คือแล้วก็ใบแก่อย่างใบแก่เหลืองๆพวกนี้ เราก็จะไม่ไว้หนาก็รูดทิ้งไว้บ้าง ทำให้ต้นเขาโปร่งโล่งแสงส่องถึง UV ในแสงแดดเนี่ยก็ช่วยยับยั้งเชื้อราโรคพืชได้เยอะครับ แล้วก็แมลงเขาก็ไม่ชอบด้วย คือ ถ้าต้นมันโปร่งแสงส่องถึงมันร้อนอ่ะมันก็ไม่มี แมลงตัวไหนมาอยู่แล้วครับ มันก็ไปหาที่ทึบๆอยู่ดีกว่า อยู่สบายกว่า อย่างนี้มัน ไม่ค่อย น่าอยู่สักเท่าไหร่แต่เนี่ยครับ ก็อาศัยว่าเรา ตัดแต่งเขาบ่อยๆ ก็คือทำสภาพแวดล้อมให้ไม่เอื้อต่อการมีโรคและแมลงของฝรั่งอะเนาะเราก็จะบริหารจัดการง่าย อย่างเงี้ยนี่ก็ติดเต็มไปหมดนี่แม่ก็ไม่มีเวลาห่อเพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะฝนตกแทบทุกวันเลย ก็ประมาณนี้ครับ ผมจะเน้นอยู่เสมอว่า คือถ้าทำแบบอินทรีย์เราก็ขยันตัดแต่งทรงพุ่มเขาหน่อย แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์อะไรพวกนี้พยายาม ฉีดพ่นบ่อยๆ ถ้าเท่าที่เรามีเวลาเนาะก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ แล้วก็สลับกันอย่าใช้แบบเดียว อย่าใช้น้ำขี้เถ้าอย่างเดียวตลอดอย่างเงี้ยน้ำขี้เถ้ามันก็จะช่วยเรื่องความหวานก็จริง แต่เรื่องไล่แมลงอ่ะพอแมลงเขาชินไป เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ก็เนี่ยแหละครับ ผมจะเน้นเสมอว่าควรเนี่ยใบแก่ๆก็รูดทิ้งไปเลย ต้นมันอาจจะดูไม่สวยเหมือนที่อื่นเนาะไม่ได้เขียวแบบ แต่เราเนี่ยโรคแมลงเราก็น้อย ผลผลิตเราก็ดี แล้วก็เราแทบจะไม่ต้องใช้เคมีอะไรเลยครับ เรียกว่าไม่ได้ใช้เลยดีกว่าตั้งแต่ผมทำสวนมาเนี่ย ยาทักหยดยังไม่เคยใช้เลยเพราะว่าที่สวนเนี่ยมีเลี้ยงไก่ เลี้ยงห่านอยู่ข้างในนู่นเนาะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะแยะไปหมดอะถ้าเราไปฉีดยาเคมีอย่างเงี้ยบางทีมันตกค้างที่หญ้าอะไรเงี้ย สัตว์เลี้ยงเราไปกินไปเล่นเข้ามันก็เป็นอันตรายต่อเขา ผมก็จะเน้นทำสภาพแวดล้อมสวนให้มันโอเคหน่อย ก็ที่เห็นถุงนี้ยังไม่ได้เก็บเพราะว่าแม่เพิ่งตัดไป เดี๋ยวถ้ามันรกเกินไปแมลงเขาก็จะชอบอะรกๆกันเนาะก็พยายาม ให้มันเอี่ยมๆหน่อย แค่นั้นเองเนี่ยอย่างใบแก่ก็ไล่เด็ดทิ้งไป ก็ช่วยได้เยอะครับคือเราเน้นป้องกันอ่ะดีกว่าเรามา แก้ปัญหาตอนหลังตอนที่แมลงมันเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันก็ ถึงตอนนั้นแล้วว่าไหนจะต้นโทรมไปอีกไหนจะผลผลิตเสียหายผมว่า มันเสียหายมากกว่า ตอนที่เราป้องกันเรามีเวลาเราก็ตัดแต่งดูแลสภาพแวดล้อมในสวนเราให้ดี เท่านี้ก็ ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ ดูแลป้องกันเพลี้ยไฟก็พยายามตัดแต่งทรงพุ่มให้โปร่งโล่ง ใบแก่ๆเนี่ยรูดพยายามรูดเขาหน่อย อย่างเงี้ย ก็พยายามให้แดดแสงแดดเขาส่องถึงแล้วก็พวกน้ำหมักสูตรน้ำหมักต่างๆก็ สลับกันฉีดพ่นนะครับมีเวลาก็ฉีดไว้เพราะว่ายังไงมันก็เป็นปุ๋ยให้พืชอยู่แล้วแล้วก็ช่วยบำรุงดินพอดินดีแล้วทุกอย่างก็โอเคขึ้นมันก็ทำให้ เราบริหารจัดการง่ายแล้วก็เราก็เหมือน ทำช่วงแรกๆมันอาจจะดูยุ่งวุ่นวายเราต้องดูแลเอาใจใส่เยอะเราต้องมาคอยเดินตัดแต่งกิ่งเด็ดใบทิ้งอะไรเงี้ย มันอาจจะดูเหมือน ขั้นตอนมันเยอะนิดนึงอะแต่พอเราทำไปเรื่อยๆสวนเราอยู่ตัวทุกอย่างมันก็เริ่มเข้าที่อย่างเงี้ยงานเราก็จะเริ่มน้อยลงคือทำเกษตรแบบ ให้ประสบความสำเร็จนะอย่างหนึ่งที่ผม สังเกตดูนะอย่างหนึ่งเลยนะคือยิ่งทำเราต้องยิ่งสบายทำแล้วยิ่งเพิ่มงานเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ละอย่างทำไร่เชิงเดี่ยวอะไรพวกเนี้ย อย่างนั้นก็ไถกบทำทั้งปีไม่จบไม่สิ้นนาทีงานแต่เกษตรที่ถูกต้องจริงๆนะตามหลักศาสตร์พระราชาเลยคือทำแล้วก็สบายไปข้างหน้า ยิ่งทำเราก็ยิ่งงานเราก็ยิ่งลดลงเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นไปพัฒนาอย่างอื่นต่อ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ คำตอบเรื่องเพลี้ยไฟเนาะ ผมจะเน้นเรื่องการทำให้สภาพแวดล้อมในสวนเราเนี่ยไม่เอื้อต่อการมีโรคและแมลงซะมากกว่า ครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนพี่ๆท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับฝรั่ง ไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้งแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นมันเบอรี่เนาะเนี่ยเดี๋ยว หมดฝนเนี่ยผมจะเริ่มโน้มหม่อนแล้วเดี๋ยวไปทำคลิปเรื่องหม่อนให้ดูต่อ ก็ใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากติชมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็ได้หรือไม่ก็ไปพูดคุยกันในเพจไร่คำกวีเนาะใน Facebook search ไร่คำกวีตรงตัวเลยครับเป็นเพจของทางสวนเราเองแล้วก็ อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับทางสวนนี้ไว้แล้วก็มีความรู้เรื่องเกษตรบ้างที่ผมเคยลองทำมาเนาะผมจะย้ำอยู่ทุกคลิปเสมอว่า ผมเองเนี่ยไม่ใช่เกษตรมืออาชีพอะแต่ผมใช้ชีวิตแบบเกษตรซะมากกว่า ก็คือปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก เหลือกินค่อยแจกเหลือแจกเราก็ค่อยขายเนี่ยครับทั้งหมดที่ทำมาก็เริ่มเลี้ยงตัวเองได้แล้ว วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ